จะกินอะไรดีนะ กินขนมไหม กินขนมไหม
เออไม่เอาอะไรไม่เอานม2 ขวดค่ะเอาที่ตัง
เออ
นมสองโอเค
เออ
เอาตะแกรงให้แม่เลยเหรอ
ฮะ
โอเคค่ะ
<laughs>
เอาส้มตำด้วย ส้มตำแม่ด้วย เอาขายส้มตำเร็วๆ โอ้ยโอ้ย
อ่าอ่า
โอ้มันใหญ่มันเพลงค่ะโอ้
เริ่มไปโรงเรียนแล้วติยายยัง
เครื่องปั่น
ให้มันหอดจากอันนั้นก่อน โอ้แบตโทรศัพท์เครื่องนี้ก็จะหมดแบตหมด
เอามาให้เลยเหรอ
โอเคพอสิได้อันนั้นนี่พี่น้องแบตข่อยสิหมดให้แอนโทรมาสิบ่เห็นกัน
ใช้ power bank เท่านั้น
ที่ภูผา ภูผายังคะ
แม่
อ๋อ ยังอยู่ ที่ภูผาโรงเรียนปิด มากับผู้ใดเนี่ย
ไอ้สำคนนะ
ผู้ใดพามาบอก สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> เงียบกันเลยเสียง อะไรลูก
จ้า โอ้เอาโอ้ยเนาะ
อ๋อ เสียงคือคอยแท้ อ้าว มาสมุด เนี่ย
ช่วยแล้วตำรวจมาช่วยแล้ว
โอ้ตำรวจมาช่วยแล้ว
ตำรวจไม่ช่วย
โอ้ตำรวจมาช่วยแล้วคนติดรถ
ตำรวจมาช่วยใครคะ
คนติดอยู่ในบ้านเนี่ยไปดูสิช่วยหน่อย เออเออ
เอาวางไว้ดีๆลูกวางไว้ตรงนี้
เออเออไขกุญแจให้แล้วตำรวจมาช่วยแล้ว นายอำเภอรมดอมาแล้ว <laughs> เอากินข้าวโพด <laughs> อ้าว
ออกมาที่
เอออย่าออกมาชี้
ตำรวจไม่ข้างเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยอย่าออกมา อ้าวถอยหน่อยรถตำรวจอะถอยหน่อย โอเค ไปเลย เข้าไปเข้าไปเข้าไป <laughs> อ้าวเข้าไปด้วยเลย ทีนี้ตำรวจเข้าไปด้วยเลยทีนี้ ตำรวจเข้าไปด้วยแล้วตอนนี้ วายท้องดิ เดี๋ยว อ๋อไปอยู่ค่ะถึง3 ขวบก่อนค่ะ พอดียายมีเวลาเอาน้องอยู่นะคะก็เลยจะ ให้น้องถึงอันนั้นก่อน โอเคนะคะ เดี๋ยวยายแตนลงไหลก่อนเด้อพี่น้องเด้อลงไหลก่อนเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ แบตสิเบิร์ด คอยชาร์จแบตก่อนเด้อ แบตหมดแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวเอารถแล้วเอารถเข็นน้องมาแล้ว
ไม่ได้ชาร์จแบตไว้
นี่ไงเข็นน้องเหรอลูก
คนนะคะเด็กๆ
เอาให้พ่อพี่ด้วยพ่ออยู่ไหนเรียกพ่อเร็วๆพ่อจ๋าอยู่ไหน
เด็กๆอยู่ด้วยกัน โอ้ส่งดาวให้แล้ว มีพี่เลี้ยงเยอะนะคะ พี่พิมพ์ก็อยู่ด้วย พี่พลอยอยู่ไหน